เกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดในโลก ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี สังคมที่มีระเบียบวินัย และวัฒนธรรมเคป๊อปที่แพร่หลาย ชีวิตของผู้คนที่นี่จึงเต็มไปด้วยความเร่งรีบ แต่ก็น่าหลงใหลตั้งแต่วัยเรียนไปจนถึงวัยทำงาน ทุกช่วงอายุล้วนมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้าไปทำงาน การแข่งขันด้านการศึกษา หรือการผ่อนคลายในยามค่ำคืนผ่านวัฒนธรรมการดื่มกิน ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูวิถีชีวิตของชาวเกาหลีใต้ที่เมื่อทุกคนรู้แล้วต้องอึ้งอย่างแน่นอน โดยในแต่ละวันของพวกเขานั้นนะครับ พวกเขาจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะ เช้าที่เร่งรีบและวัฒนธรรมกาแฟของชาวเกาหลีใต้ เช้าในเกาหลีใต้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจะต้องรีบโดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างเช่นโซลหรือปูซาน หลายคนนะครับต้องตื่นตั้งแต่6โมงเช้าเพื่อเตรียมตัวออกไปทำงานหรือว่าไปโรงเรียน การเดินทางในช่วงเช้าเนี่ยมักจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เพราะรถไฟใต้ดินและรถเมล์นะครับก็แน่นไปด้วยผู้คนที่พยายามไปทำงานให้เร็วที่สุด บางคนนั้นต้องยืนเบียดเสียดกันเป็นเวลานาน แต่ทุกคนนะครับก็ต้องอดทน เพราะนี่คือส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน แม้ว่าคนเกาหลีใต้บางคนนั้นจะต้องรับประทานอาหารเช้าแบบดั้งเดิม อย่างเช่นข้าวซุปเต้าเจี้ยวและกิมจิ แต่หลายคนนะครับก็ไม่มีเวลานั่งกินที่บ้าน จึงเลือกซื้ออาหารสำเร็จรูปจากร้านสะดวกซื้อ อย่างเช่นคิมบับข้าวห่อสาหร่าย แซนด์วิช หรือขนมปัง ซึ่งสามารถที่จะหยิบไปกินระหว่างทางได้ โดยในร้านสะดวกซื้อของเกาหลีใต้ก็มีอาหารที่หลากหลาย และเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้สะดวกสำหรับคนที่ต้องการมื้อเช้าแบบเร่งด่วน และกาแฟนะครับก็เป็นเครื่องดื่มที่ชาวเกาหลีใต้นั้นขาดไม่ได้เลย โดยเฉพาะในตอนเช้าหลายคนนั้นต้องดื่มกาแฟก่อนเริ่มงาน เพราะช่วยให้รู้สึกตื่นตัว และมีสมาธิในการทำงาน เกาหลีใต้นะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่บริโภคกาแฟมากที่สุดในโลก มีร้านกาแฟอยู่แทบทุกมุมบนถนน ไม่ว่าจะเป็นสตาร์บัคหรือว่าร้านคาเฟ่เล็กๆ ที่มีบรรยากาศน่านั่ง โดยกาแฟที่ได้รับความนิยมของที่นี่ก็คืออเมริกาโน่เพราะมีรสชาติเข้มข้นและให้พลังงานที่สูง หลายคนก็มักจะซื้อกาแฟระหว่างเดินทางไปทำงาน บางคนนั้นก็แวะดื่มกาแฟในคาเฟ่ก่อนเข้าออฟฟิศ หรือแม้กระทั่งประชุมงานกันในร้านคาเฟ่ก่อนที่จะเข้าออฟฟิศ ซึ่งการดื่มกาแฟเนี่ยก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการทำงานในเกาหลีใต้ไปแล้ว โดยในตอนเช้าของชาวเกาหลีใต้ก็เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ผู้คนจำนวนมากนะครับต้องเดินทางอย่างรวดเร็ว อาหารเช้านั้นก็มักจะเป็นเมนูง่ายๆที่สามารถกินได้ระหว่างทาง และกาแฟนั้นก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพชีวิตประจำวันที่สะท้อนถึงสังคมที่ต้องทำงานทุกวันอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ วัฒนธรรมการทำงานที่จริงจังและการแข่งขันที่สูง ชีวิตการทำงานของคนเกาหลีใต้เต็มไปด้วยความเข้มข้นและการแข่งขันสูง พนักงานส่วนใหญ่นะครับต้องทำงานหนักและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความกดดัน เวลาทำงานมาตรฐานก็คือ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับหลายคนเนี่ยต้องทำ OT ต่อจนถึงดึก เพราะในวัฒนธรรมองค์กรของเกาหลีใต้ การทำงานล่วงเวลาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมาก และบางครั้งนะครับก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย หลายบริษัทให้ความสำคัญกับลำดับขั้นและอาวุโสของพนักงาน โดยพนักงานที่อายุน้อยกว่าหรืออยู่ใต้ตำแหน่งกว่านะครับก็มักจะต้องให้ความเคารพหัวหน้า และทำตามคำสั่งโดยไม่มีข้อโต้แย้ง การประชุมนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญในองค์กร และมักจะมีการประชุมหลายครั้งต่อวันเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามแผนที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งในสังคมเกาหลีความขัดแย้งและความพยายามนะครับก็ถือว่าเป็นคุณค่าที่สำคัญ ดังนั้นการทำงานก็มักจะรู้สึกกดดันที่จะต้องทำให้ดีที่สุด และแสดงความสามารถของตนเองอยู่เสมอ การแข่งขันเพื่อเลื่อนตำแหน่งก็เป็นเรื่องที่รุนแรงมาก โดยพนักงานจำนวนมากนะครับพยายามที่จะทำงานเกินหน้าที่เพื่อที่จะให้ได้รับการยอมรับจากหัวหน้า และเพื่อนร่วมงานของพวกเขา เพราะว่าหากทำงานไม่ดีก็อาจจะส่งผลต่อโอกาสในอนาคตได้ นอกจากนี้วัฒนธรรมการทำงานของเกาหลีใต้ก็ยังรวมไปถึงการออกไปสังสรรค์หลังเลิกงาน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่พนักงานหลายคนนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและหัวหน้า ถึงแม้ว่าหลายคนนั้นจะเหนื่อยจากการทำงานมาตลอดทั้งวันแล้ว แต่พวกเขาก็ปฏิเสธไม่ได้และต้องเข้าร่วมเพื่อรักษาสายสัมพันธ์ในที่ทำงาน โดยรวมแล้วนะครับการทำงานในเกาหลีใต้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จริงจังและต้องให้ความอดทนที่สูง คนที่สามารถปรับตัวได้ก็จะมีโอกาสก้าวหน้า แต่สำหรับบางคนนะครับความกดดันเหล่านี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่หนักหนาและทำให้เกิดปัญหาสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่มันก็คือความเป็นจริงของวัฒนธรรมการทำงานในประเทศนี้ การศึกษาและแรงกดดันของนักเรียนในเกาหลีใต้ ระบบการศึกษาในเกาหลีใต้ขึ้นชื่อในเรื่องของความเข้มงวดและการแข่งขันที่สูง นักเรียนต้องเผชิญกับแรงกดดันตั้งแต่ยังเด็ก เพราะพ่อแม่นะครับและก็สังคมเนี่ยให้ความสำคัญกับผลการเรียนเป็นอย่างมาก โดยการสอบเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิตนักเรียน เพราะว่ามหาวิทยาลัยที่เข้าศึกษาได้นะครับ สามารถที่จะกำหนดอนาคตและโอกาสในการทำงานของพวกเขาได้เลย นักเรียนในเกาหลีใต้ก็เริ่มเรียนตั้งแต่ช่วง 8 โมงเช้าไปจนถึงเลิกเรียนช่วงบ่าย แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ไม่ได้กลับบ้านในทันที เพราะต้องไปเรียนพิเศษต่อ โดยพ่อแม่ของคนเกาหลีใต้จำนวนมากนะครับก็ยอมจ่ายเงินจำนวนเยอะเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยได้เรียนพิเศษ เพราะเชื่อว่ายิ่งเรียนมากเท่าไหร่ โอกาสในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยดังนั้นนะครับก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ในแต่ละวันของนักเรียนเกาหลีใต้ก็ต้องเรียนหนังสือตลอดเวลา บางคนนั้นเลิกเรียนแล้วก็ต้องไปเรียนพิเศษถึง 4-5 ทุ่ม และกลับถึงบ้านก็อาจจะเป็นเวลาเที่ยงคืน หลังจากนั้นนะครับก็ยังจะต้องทำการบ้านและอ่านหนังสือต่อจนดึก หลายคนนั้นจึงนอนไม่เพียงพอและรู้สึกเครียดเพราะต้องแข่งขันกับเพื่อนรุ่นเดียวกันที่มีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการสอบให้ได้คะแนนสูงที่สุดเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยที่ดี ซึ่งการสอบหนึ่งครั้งนะครับของการเข้ามหาวิทยาลัยแห่งชาติเกาหลีก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของชีวิตนักเรียนทั้งประเทศ โดยในวันสอบทุกอย่างในประเทศนั้นนะครับแทบจะหยุดนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินก็ต้องเลื่อนเวลาบินออกไป เพื่อไม่ให้เสียงเนี่ยมารบกวนสมาธิของนักเรียนในการสอบ เพราะผลการเรียนนี้นะครับสามารถที่จะกำหนดอนาคตของพวกเขาเลยว่า พวกเขานั้นจะได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำหรือไม่ ซึ่งแม้ว่าระบบการศึกษาของเกาหลีใต้นะครับจะสร้างคนที่มีความสามารถและวินัย แต่ก็ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตของเยาวชนจำนวนมาก เพราะว่าความกดดันที่มากเกินไปนะครับ บางคนเนี่ยก็ต้องเผชิญกับภาวะซึมเศร้า และความเครียดสะสม แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับ การศึกษาในเกาหลีใต้ ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นให้ความสำคัญ เพราะถือว่าเป็นกุญแจที่สำคัญในการประสบความสำเร็จในอนาคต วัฒนธรรมอาหารและมื้อเย็นที่อบอุ่นของชาวเกาหลีใต้ อาหารเกาหลีถือว่าเป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวัน และมื้อเย็นนั้นก็มักจะเป็นช่วงเวลาที่หลายครอบครัวนะครับหรือว่าเพื่อนฝูง ได้ใช้เวลาร่วมกันหลังจากเลิกงานและการเรียนอันเหน็ดเหนื่อยสำหรับบางครอบครัวนะครับการรับประทานอาหารเย็นด้วยกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะเป็นช่วงเวลาที่สมาชิกในบ้านได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวประจำวัน แต่สำหรับคนที่ทำงานดึกหรืออยู่คนเดียวนะครับพวกเขาเนี่ยก็มักจะเลือกไปรับประทานอาหารข้างนอก หรือสั่งอาหารผ่านแอป Delivery ซึ่งเป็นที่นิยมมากในเกาหลีใต้ อาหารเย็นของชาวเกาหลีก็มักจะเป็นเมนูที่หลากหลาย โดยอาหารหลักก็มักจะเป็นข้าวกับเครื่องเคียงที่เรียกว่าบันซัน ซึ่งรวมไปถึงกิมจิ เต้าหู้ผัด และถั่วงอก อาหารอื่นๆนะครับก็มีอีกมากมายให้ได้เลือกกิน และพวกเขานั้นก็จะเปลี่ยนอาหารไปตามฤดูกาล นอกจากอาหารที่รับประทานที่บ้านแล้วนะครับ การออกไปกินข้าวเย็นกับเพื่อนนอกบ้าน หรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในสังคมเกาหลีใต้ ร้านอาหารยอดนิยมในช่วงเย็นก็คือร้านปิ้งย่างเกาหลีที่ให้ลูกค้านั่งนะครับล้อมเตาย่าง จากนั้นพวกเขาก็จะย่างเนื้อหมูหรือเนื้อวัวและรับประทานพร้อมกัน ซึ่งร้านอาหารเหล่านี้ก็เป็นที่นิยมมาก เพราะว่ามันทั้งอร่อยและเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้คนนั้นได้ใช้เวลาร่วมกัน และอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่โดดเด่นของชาวเกาหลีใต้นะครับก็คือการดื่มโซจูหรือแอลกอฮอล์ โดยพวกเขาจะรับประทานอาหารร่วมกันกับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งการดื่มในเกาหลีใต้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความสนุกเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีสร้างสานสัมพันธ์ในสังคมบางคนด้วย ซึ่งการดื่มผ่อนคลายนะครับจากความเครียดของการทำงาน ก็เป็นที่นิยมมากในช่วงหลังเลิกงาน เรียกได้ว่ามันเป็นธรรมเนียมที่ทุกคนนั้นต้องปฏิบัติ อย่างเช่นการรินเครื่องดื่มให้กับผู้ใหญ่ ในขณะที่พวกเขากำลังดื่มด้วยกัน วัฒนธรรมการพักผ่อนและกิจกรรมยามว่างของชาวเกาหลีใต้ หลังจากวันอันเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหรือการเรียนของชาวเกาหลีใต้ พวกเขานะครับก็มีวิธีการพักผ่อนที่หลากหลายขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์และความสนใจของแต่ละบุคคล ซึ่งบางคนนั้นก็เลือกใช้เวลากับครอบครัว บางคนก็ออกไปพบปะเพื่อนฝูง ในขณะที่บางคนก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อผ่อนคลายจากความเครียด โดยกิจกรรมยอดฮิตนะครับและก็เป็นที่นิยมหลังเลิกงานหรือว่าหลังเลิกเรียนก็คือการไปคาเฟ่เกาหลี ซึ่งคาเฟ่ที่เกาหลีใต้นั้นก็ขึ้นชื่อในเรื่องของวัฒนธรรมคาเฟ่ที่เป็นเอกลักษณ์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอล คาเฟ่ธีมแปลกๆ หรือคาเฟ่สัตว์ อย่างเช่นคาเฟ่แมว คาเฟ่สุนัขที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้เล่นกับสัตว์เลี้ยง พร้อมกับจิบกาแฟและเล่นกับสัตว์เลี้ยงไปด้วย โดยการนั่งในคาเฟ่นะครับก็เป็นวิธีการผ่อนคลายยอดนิยมของวัยรุ่นในเกาหลีใต้และคนทำงาน โดยพวกเขาเนี่ยมักจะหนีจากความวุ่นวายและไปใช้ชีวิตแบบสบายๆในคาเฟ่ นอกจากนี้การเล่นเกมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเกาหลีใต้ ซึ่งเกาหลีใต้นะครับก็เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรม e-สปอร์ตการแข่งเกมและมีอินเทอร์เน็ต พวกเขาเนี่ยมักจะเล่นเกมได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่หรือที่ทำงาน วัยรุ่นที่นี่นะครับก็มักจะเข้าไปเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนๆ หรือแข่งขันกันในเกมยอดฮิตอย่างเช่น PUBG ซึ่งในเกาหลีเนี่ยนะครับก็มักให้บริการอาหารและเครื่องดื่ม นอกจากนี้ในสุดสัปดาห์นะครับหรือว่าในวันหยุดคนเกาหลีก็มักจะออกไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะหรือขึ้นเขาเพื่อออกกำลังกาย การเดินป่านั้นก็เป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่มักจะรวมกลุ่มกันไปปีนเขา เพื่อที่จะได้สุขภาพที่ดี และยังเพลิดเพลินกับธรรมชาติและอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการนั่งคาเฟ่ร้องเพลงคาราโอเกะและเล่นเกม หรือออกไปปีนเขา วัฒนธรรมการพักผ่อนของชาวเกาหลีใต้นั้น ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างการทำงานหนัก และการใช้ชีวิตเพื่อความสุขของพวกเขา ซึ่งนี่นะครับก็เป็นวิธีคลายเครียดในแบบของตัวพวกเขาเอง โดยเป็นสิ่งสำคัญในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและแรงกดดัน โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชีวิตของชาวเกาหลีใต้ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งชีวิตประจำวันนะครับของชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็เต็มไปด้วยความเร่งรีบและการแข่งขัน พวกเขานั้นให้ความสำคัญกับการศึกษาและการทำงาน ซึ่งเมื่อทำงานเสร็จแล้วพวกเขาก็มักจะออกไปผ่อนคลายทำกิจกรรมยอดนิยมหลังเลิกงาน ซึ่งก็คือการไปร้านปิ้งย่าง และบางคนนั้นก็อาจจะเล่นเกมอยู่กับตัวเอง ถึงแม้ว่าจะเคร่งเครียด แต่พวกเขานั้นก็รู้จักวิธีการหาสมดุลให้กับชีวิต โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER X1 กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ